สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ วันนี้นะครับบอลก็จะมาฟอกสีฟัน Crystal Smile นะครับ ที่คลินิกทันตกรรมบางกอกสไมล์ครับ ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ อาฟอกสีฟันครั้งแรกบอกเลยว่าตอนมาทำอาตอนเข้ามาทำอะครับรู้สึกหวั่นเหมือนกันเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะกังวลว่าเฮ้ยครั้งแรกมันจะมันจะมีความรู้สึกยังไง มันจะอ่าเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่มีปัญหาพวกแบบว่าอ่าคราบหินปูนพวกแบบว่าอ่าฟันเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบกินชากาแฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมได้คุยกับคุณหมอเยอะเหมือนกันว่าสุขภาพฟันผมเนี่ยดีไหมแล้วก็มีฟันผุบ้างไหมคุณหมอบอกว่าโดยรวมฟันก็คือโอเคอยู่ครับคือดีอยู่ฟันผมเนี่ยอุดมาแล้วเกือบทุกซี่แล้วครับไม่มีปัญหาฟันผุแน่นอนเพราะว่าอ่าสภาพที่อุดเนี่ยก็คือยังดีอยู่ครับผมครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังอ่ามี plan ว่าจะจัดฟันทำฟันนะครับก็บอกเลยว่าที่บางกอกสไมล์สาขาพระโขนงเนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นนะครับที่จ่ายรายเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นต่อเดือนนะครับผม แล้วก็มีของแถมอีกมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาถามพี่ๆพนักงานได้ บอกเลยว่าน่ารักเป็นกันเองทุกคนครับ ที่บางกอกสไมล์ยิ้มสวยสร้างได้ครับ